ตาหูจมูกลิ้นกายใจทั้งหกนี้ มีชื่อเรียกตามหลักธรรม ในพระพุทธศาสนาว่าอินทรีย์ คำว่าอินทรีย์แปลว่าอะไรแปลว่าเป็นใหญ่ อินทรีย์แปลว่าเป็นใหญ่เป็นใหญ่อย่างไรคือเป็นใหญ่ในหน้าที่ของตน ตาเป็นใหญ่ในการดู หูเป็นใหญ่ในการฟังจมูกเป็นใหญ่ในการดม ลิ้นเป็นใหญ่ในการลิ้มรสอาหารเปรี้ยวหวานมันเค็ม เรารู้ที่ลิ้น กายเป็นใหญ่ในการถูกต้องเช่นกายทั้งหมดในตัวเรา จะถูกอะไร ร้อนหรือหนาวเรารู้ที่กาย นั่งลงไปอ่อนหรือแข็งเราอยู่ที่กายที่ก้นใจเนี่ยเป็นใหญ่ในการรู้รู้อะไร รู้ ดูฟัง รู้เป็นหน้าที่ของอินทรีย์ทั้งหก